คนเก่งแล้วมาลูกหลานเคารพพระอาจารย์กับคณะเพิ่นก่อนลูกมา ตรงข้างท่านจะเป็นดนตรีนะคะเคาะตามจังหวะได้นะคะ จะเป็นกระบอกไม้ไผ่กับฉาบกับแข่งชิงชับชิงชับเนี่ยค่ะ นี่ไปรำด้วยกันลูกปลาไปรำกับพี่ๆไหม
มีเยอะลูกมีเยอะ จริงเหรอยาจริงกันตัว นี่ก็ได้ลูก อันนี้ก็ได้เนี่ยนี่ก็ได้นะ
พร้อมหรือยังขยับไปไม่นานน่ะกินอะไรน่ะ
จอมไปไหนอะ
โทรศัพท์ก็ดีนะ หารูปด้านหน้า
แม่มาถ่ายวิดีโอให้พ่อหน่อยพ่อจะตีฉาบ
เชิญนั่งค่ะ นั่งบอกได้เลย
แม่มาถ่ายวิดีโอ
สวัสดีต้อนรับท่านก่อนนะคะ
วางไว้ตรงไหนก็ได้ แม่ถ่ายวิดีโอการแสดงให้พ่อนะ
ถ่ายรูปได้นะคะ น้องแต่ยินดีเคารพท่านก่อนนะคะ หนึ่งพร้อมหรือยังตรง หนึ่งสองสาม ท่านหลอกว่านี่เป็นคำสวัสดีของไทยดำนะคะไทยดำไม่ไหว้นะคะ จะต้อนรับท่านด้วยเพลงไทยดำรำพันนะคะสนุกสนานด้วยกันนะคะ15 ปีไทยดำเลยนะคะ ร่วมสนุกสนานได้นะคะ ห้องน้ำอย่างนี้ค่ะ ร่วมได้นะคะรำได้ค่ะเชิญเลยทุกท่านลุกขึ้นเลยนะคะ สนุกสนานได้เลยค่ะรำกับน้องๆกับคุณยายได้เลยนะคะเชิญทุกท่านเลยค่ะ
ใช่นะ ไปล่ำ 15 ปี ที่ไทเฮา เร็วเร็ว
ไปเรื่อยๆครับ ไปเรื่อยๆ